ใหญ่
แถวนี้แหละ อ๋อใหญ่อ๋อรู้แล้ว
ผมตอบเลยนะครับว่าผมรักเพื่อนผมเสมอ ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไร ไม่ว่าโตขึ้นเขาจะเป็นอะไรเลือกทางไหน
เฮ้ย
อะไรนะครับ
เต่าพูดแปลกๆว่ะ ไม่ว่าโตขึ้นเขาจะเป็นอะไร
อ่าเลือกทางไหน
เลือกทางไหน
สิ่งที่ชอบคืออะไร
เออ
ขอให้ค้นพบเร็วๆครับผม
ก็ดีนะสนับสนุนให้เพื่อนเป็นตัวของตัวเอง
ครับ ใช่ ในเรื่องของการทำเพลง
ใช่
อ่า
เออ
แนวไหนอะไรเงี้ย
เพราะทุกวันนี้ก็โอเพนขึ้นเยอะ
อ๋อ
โอเพนขึ้นเยอะครับผม เปิดกว้างขึ้นเยอะ
แนวเพลงใช่ไหม
ใช่ดิก็เมื่อก่อนอยู่ในค่ายก็ต้องมีแบบจำกัดไง
อ่า
ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเยอะแต่พอเราไปอยู่ที่หนึ่งเราก็ได้แสดงความเป็นตัวของตัวเองเยอะขึ้น
อืม
ใช่
บางทีเราอาจจะอยากทำเพลงแบบนี้
อืม
เราก็ทำได้เต็มที่
นั่นสินะ
นี่พูดถึงเรื่องอะไรวะเนี่ย เออ
รวมๆครับงาน
รวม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 เนี่ยก็คือรัก
งาน ครับ
อ้าวแล้วคุณอ่ะ
ครับเหมือนกัน
รักรักเราไหม
เราก็รักนายเหมือนกันตราบใดที่นายยังเลี้ยงข้าวจ่ายค่า
ไอ้นี่ บ้านก็ลิฟต์ห้าชั้น
เออ
ตึกก็แปดแถว
กู กูยังผ่อนไม่หมดเลย
ธรรมดาคุณไม่ค่อยมี downline อ่ะคุณก็ไม่เป็นไรคุณก็อยู่กับเขาไป
ครับ
เขามี downline ก็ดูแลได้
นี่แหละดาวละ
สิ้นปีมันก็มีแพ็กเกจเที่ยวต่างประเทศด้วย
อ๋อ
ก็ทำยอดเยอะๆ
อ่าคุยออกออกข้างนอกเยอะ อ่ะต่อเข้าไปถาม
ข้อสุดท้าย